สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองด้วยจ้ะ สวัสดีพี่โยก็ เป็นวันนี้พี่โย ตื่นแต่เช้านะจะไปหาหนอโจดมาด้วยจ้ะ ก็เพิ่งกลับมาจ้ะนี่ก็ เลยจะมากินข้าวก่อนจะหิวข้าว แต่ว่า ก็แม่ก็ไม่ได้ทำกับข้าวอะไรไปเลยจ้ะพี่โยก็เลยไปซื้อเกาเหลามาเลยจ้ะมากินกับข้าว สวยนี่เลยจ้ะ วันนี้ แมรี่ก็ ไปวัดไปจ้ะเพราะว่าเขาจะมีแบบว่า แห่พระอ้อมหมู่บ้านเป็น ไม่ใช่พระเราจะเป็นรูปปั้นอะไรอย่างนี้นะจ๊ะที่ว่าของ องค์พระที่ว่าท่านมาก่อตั้งวัดสารพีนะจ๊ะ ก็เลยแม่ก็เลยไปอยู่วัดไปร่วมแห่กับเขานะจ๊ะแต่ว่าน้องแน่นั่น กับบ้านพี่โยมีงาน ขาวดำด้วยจ้ะแล้วก็เลย น้องแน่นั่นได้ไปเป็นแม่ครัวใหญ่ด้วยจ้ะงานนี้ ก็เลยไปอยู่งานศพงานขาวดำนั่นแหละจ้ะ พี่โยก็เลยต้อง ได้มานั่งปอกเนาะเจ้าคนเดียวแต่ว่าก่อนปอกพี่โยขอเติมพลังก่อนเด้อจ้ะ ขอกินข้าวก่อนเด้อจ้ะ แล้วจ้ะนี่กินข้าวก็ เกาเหลาด้วยจ้ะนี่ เป็นเกาเหลาก็ ร้านที่ว่า พี่โยไปกินก๋วยเตี๋ยวกับแม่ประจำนั่นแหละจ้ะ มาเด้อจ้า โอ้น่าอร่อยเด้อจ้ะ อันนี้กินคนเดียวไม่ต้องมีช้อนกลาง เป็นเกาเหลาน้ำตกด้วยจ้ะนี่น้ำตกหมูนะจ๊ะ เดี๋ยวขอเติมพลังก็จะได้มีแรงปองนอโจอยู่คนเดียวนะจ๊ะ อันนี้จะหา นอโจก็เป็นนอแบบว่าที่เผาไฟนะจ๊ะนะที่เขาเผาไฟใหม่ๆแล้วก็นอมันยังน้อยอยู่นะจ๊ะนี่ เป็นป่าใหม่ด้วยจ้ะ พื้นป่าที่พี่โยไปหาหนอโจนี่ก็เป็นพื้นเดียวกันแหละจ้ะพื้นใหญ่นะจ๊ะแต่ว่ามันก็จะเป็นโซนแบ่งโซนไปนะจ๊ะว่า หลอกนี่เป็นโซนของฝั่งตะวันออกตะวันตกอะไรอย่างงี้นะจ๊ะ วันก่อนน้องแนนไปก็ได้มาหลายหลายเลยยังว่าปอกแล้วได้2 กิโลนะจ๊ะ สงกรานต์นี่ FC ก็จะไปเที่ยวไหนกันเนาะจ๊ะเนี่ย พี่โยเนี่ยคือจะไม่มีแผนไปไหนด้วยนะจ๊ะ ก็จะมี จะไป บ้าน เกิดพ่อจะไปบ้านอานะจ๊ะแต่ว่าพอดี มี ญาตินะจ๊ะเสียชีวิตก็เลยว่า ถ้าช่วง สักค่ำๆอาจจะพาแม่ไปนะจ๊ะแล้วก็ กบ้านพี่โยก็มี อีกนะจ๊ะก็เลยตอน ประเด็นคือเผาวันเดียวกันนะจ๊ะพี่โยก็เลยว่าจะพาแม่ไปตอนเย็นแล้วก็พอวันเผาน่ะ แม่จะเผานี่แล้วพี่โยก็ไปทาง บ้านพ่อนู่นนะจ๊ะ จะได้ไม่ขาดกันนะจ๊ะเป็นญาติพี่น้องกันนี่เลยจ้ะ อากาศก็ ช่วงเช้าก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่จ้ะแต่ว่าตั้งแต่ฝนตกมา2 วันนี้อากาศก็เชิงเบาลงแล้วจ้ะไม่ร้อนมากนะจ๊ะ จ้ะนี่ มาเติมพลังก่อนปองนอโจดจ้ะ ก็อย่างที่พี่โยเคยบอกนะจ๊ะว่า ตอนไปหาทำไมไม่มี คลิปถ่ายตอนเก็บตอนอะไรอย่างงี้จ้ะ คือถ้าพี่โยไปคนเดียวน่ะ คือ FC ก็น่าจะนึกภาพเอานะจ๊ะว่ามือหนึ่งต้องถือกล่องถือขาตั้งกล่องนะจ๊ะแล้วก็ มือหนึ่งต้องฮักนะโจดซึ่งมันก็จะเกะกะนะจ๊ะแล้วก็แบบว่า นั่นเดือก็เลยว่าพี่โยว่าแล้วก็คนหลายมันก็จะแบบว่า ทำให้เราเสียเวลานะจ๊ะก็เลยว่า เดี๋ยวค่อยมาให้ FC ดูตอนที่แบบออกนะจ๊ะ <laughs> เอาก็ได้นะจ๊ะว่าพี่โยได้มากได้น้อยแค่ไหนจ๊ะว่าวิธีการฮักการอะไร FC ก็น่าจะเคยเห็นกันได้แล้วนะจ๊ะ แต่ถ้ามี น้องแน่น้องแก้มไปก็ยังพอแบบว่าพี่โยทายแล้วก็ให้น้องแน่กับน้องแก้มเก็บอย่างเงี้ยจ้ะก็พอได้อยู่แต่ว่าอันนี้พี่โยไปคนเดียวคือ ลองแล้วมันเหมือน เชิงเกะกะ เวลามันหมุดกอหนอโจรเรามันหันซ้ายหันขวามันก็เชิงจะเกะกะหน่อยนะจ๊ะ อันนี้พี่โยไปหามาก็หนอเชิงจะหน่อยๆจ้ะก็ไป เละไปเล็มเอามาแล้วจ้ะ เละเล็มเอาพ่อมาได้ไว้แกงอะไรอย่างงี้นะจ๊ะ แมรี่ก็สงสัยไปว่าแต่เช้าเลยจะได้ไม่ได้ทำกับข้าวทำอะไรไว้นะจ๊ะ แต่ว่าเดี๋ยวก็ เขาจะแห่ รูปปั้นของหลวงพ่อนะจ๊ะอ้อมหมู่บ้านนะจ๊ะ นี่พี่โยกมานั่ง เนี่ยจ้ะที่เดิมน่าจะต้อง ศาลาที่ว่าอยู่ตรงข้ามฝั่งหน้าบ้านพี่โยเนี่ยจ้ะพอดี เจ้าบ้านเขาทำหลังคาไว้ก็เลยอาศัยว่ามานั่งลบ ร้อนลบแดดอะไรอย่างงี้นะจ๊ะ FC คนไหนที่ว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่ากลับบ้านอะไรก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะแล้วก็เที่ยววันสงกรานต์ให้สนุกสนุกนะจ๊ะแต่พี่โยน่ะคงไม่มีแผนออกไปไหนนะจ๊ะจนเนี่ยจะมีแต่งานขาวดำที่ว่าพี่โยต้อง ไปนะจ๊ะมันก็มาตรงช่วงสงกรานต์พอดีแล้วก็ คือพี่โยก็น่าจะแบบว่า อายุอาจจะเยอะนะจ๊ะก็เลยแบบว่า อายุเยอะก็เลยปลงกับแบบว่า ไม่อยากออกเที่ยวออกอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ พูดง่ายๆเหมือนอิ่มตัวนะจ๊ะเหมือน มันไม่มีอารมณ์หรือว่าโมเมนต์ที่ว่าอยากไปตาดน้ำหรือไปอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ อยากแบบอยู่บ้านเงียบมุมูมิมิไปเลยนะจ๊ะ <laughs> ไม่อยากไปแบบว่าวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยจะแบบ เปียกแล้วก็ร้อนแล้วก็อะไรดาพี่โยก็เลย สงสัยจะหมดใบจริงๆเลยจ้ะ แต่ว่า ประเพณีรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ก็ จัดไปแล้วโดยจะตั้งแต่วันที่10พี่โยก็ยังทำงานอยู่ก็เลยไม่ได้ไปนะจ๊ะแต่ว่าแมรี่ได้ไปเป็น เหมือนแบบว่าคนแก่ที่ว่า ให้เขารดน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ อร่อยด้วยจ้ะนี่ กินไปคุยไปกับ FC ไปนะจ๊ะ พี่โยยังไม่ได้อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยนะจ๊ะเพราะว่า อยากจะปอกให้เสร็จนะจ๊ะเพราะว่า ถ้าอาบน้ำแล้ว มาจับอันนี้ปอกมันก็อาจจะดำอาจจะอะไรเปื้อนเสื้อผ้าเหมือนเดิมจ้ะก็เลยกะว่าปอกให้เสร็จแล้วค่อยไปอาบทีเดียวเลยนะจ๊ะมันจะได้ไม่สกปรกอีกรอบนึงนะจ๊ะ เล็บอะไรก็ยังไม่ได้ล้างเลยนะจ๊ะเนี่ย หิวข้าวได้จ้ะ ก็เลยถือโอกาสไปซื้อเกาเหลามากินกับข้าวนะจ๊ะ แต่ก็ดีหน่อยนะจ๊ะนี่หลังจากที่แบบฝนตก บรรยากาศความร้อนก็ลดลงนะจ๊ะ หมดเลยจ้ะ เกาเหลาก๋วยเตี๋ยวบ้านพี่โยก็ น่าจะชามละ40 บาทนะจ๊ะ ถือว่า คุ้มค่าอร่อยได้นะจ๊ะ เอากับมดเลยจ้ะ เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้จ้ะเดี๋ยวว่า พี่โยก็ต้องมานั่งปอกหน่อโจดต่อนะจ๊ะ พี่โยก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ พี่โยรัก FC ทุกคนนะจ้าสวัสดีจ้า